ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
ดับเบิลยู ดับเบิลยู
ดอท คอม ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่ ดอท คอม
โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่
หัวใจเลย
ตามอะไรคะ
เอามาเอาเรื่องเอาเรื่องความสวยก่อนอะไปนะคะอ่ะเบเบ้คะช่วงนี้ดูเปล่งปลั่งสวยงามขึ้นไปทำอะไรมา
ไม่ได้ทำอะไรค่ะ มันเปล่งปลั่งจริงเหรอ อาจจะเป็นเรื่องผิวดูแลผิวอะค่ะ
หลายคนทักว่าเราไปทำมาไปพึ่งมีดหมออะไรอย่างนี้อ่ารู้สึกไงบ้างทำไหมยืนยันเลยลูก
ไม่ได้ทำค่ะสักอย่าง
เออของแท้ดั้งเดิม
ใช่ค่ะ
สวย
แต่ทำทำยังไงนี่ต้องถามแม่ ให้ไปถามพ่ออีกทีหนึ่ง
อาจจะเพราะว่าเราทำงานเยอะหรือเปล่าเราผอมลงมันก็เลยทำให้ดูเรา
ความจริงผอมลงไหมคือดูดูอย่างนี้อาจจะผอมแต่พอเวลาอยู่ในกล้องอะไรเงี้ยมันไม่ผอมอ่ะ
เสีย self ไหมคะพี่ถูกมองว่าแบบไปพึ่งมีดหมอมา
ไม่เสียค่ะ แสดงว่าเราก็ต้องเป๊ะอยู่พอควรก็ถึงเห็นว่าอย่างนี้
เออต่างมันเลยดูเปล่งปลั่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นว่าความรักสดชื่นอะไรอย่างงี้ไหม
ปกติค่ะไม่มีอะไรแบบหวือหวาเลย
กับคุณหมอสามปีแล้วเป็นไงบ้าง
โอเคทุกอย่างโอเคค่ะ
โอเคนี่คือโอเคหนูโอเคคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ทุกอย่างโอเคเรียบร้อยทุกอย่าง
คุณแม่ไฟเขียว
เขียวค่ะ
คุณแม่ว่าไงบ้างกับคนนี้
ก็ก็ดีนะคะ เพราะว่าเขาแบบโอเค
เขามีเขามีมาวางมาคุยอนาคตอะไรไว้บ้างยัง
ไม่ไม่ยังค่ะแต่คือทุกอย่างอยู่ในกรอบทุกอย่าง
คือเรียกได้ว่าอยู่ในสายตาคุณพ่อคุณแม่ตลอด
ค่ะ
ทางฝั่งนู้นล่ะคะ
ก็คือไม่ยังยังยังไม่ค่อยได้เจอกันเยอะเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าเขาก็ยุ่งด้วยแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ใกล้กันด้วย
ค่ะหนูมีวิธีดูแลความรักหนูยังไงบ้างเพราะตัวเองหนูก็ทำงานเยอะมากเติมความหวานกันยังไง
อืมบางช่วงที่แบบยุ่งมากจริง ๆ ก็อาจจะมีห่างๆกันบ้างแต่คือไม่ได้ห่างแบบว่าเลิกกันก็คือห่างแบบทุกคนรู้ว่าเออเขาทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำงาน ก็ใช้ความเข้าใจอะค่ะ
ค่ะค่ะก็เรียกว่าพี่เขาเข้าใจเนอะ
ค่ะ เราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยว่าเขายุ่งกับเรา
ก็เรียกว่า happy ดีตอนนี้
ค่ะ
แล้วเรื่องงานล่ะคะนอกจากละครแม่คุณเอ๋ยแล้วจะมีอะไรอีก
ก็มีพิธีกรนะคะรายการแชทโชว์ฉบับวันเสาร์แล้วก็รายการคลิกไอที
โอเคนะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว